สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาลองทานสิ่งนี้กัน อันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวห่อใบองุ่นค่ะพี่น้อง เป็นอาหารของอ่า ตุรกีนะคะ ของชาวตุรกี made in ตุรกีเนาะนะ เห็นแม่บ้าน ไทยที่ไปอยู่ตุรกีเพื่อนห่อ อันเนี้ย แล้วเราก็อยากจะลองชิมว่ามันจะรสชาติแบบไหน นะ ครั้งแรกเลยในชีวิต <laughs> แต่ไม่รู้วิธีรับประทานนะ ใครรู้ก็แนะนำด้วย ว่าต้องทานคู่กับอะไร นี่มาแกะดูพร้อมๆกัน นี่พี่น้อง ข้างในก็จะเอามันคือเป็นสัน เป็นเมือกเมือกข้าวนะทุกคน กินได้บ่ กลัวไอ้สังกะสีมัน นี่ทุกคน แกะออกมาแล้วก็จะเป็น เป็นเมือกเมือก ไม่รู้ต้องอุ่นไหมนะ อุ้ย ไปทิ่ม ไปทิ่ม อุ้ย นี่ ใช้มือแล้วกัน กลิ่นก็เหมือนใบยอบ้านเราทุกคน เปรี้ยว อืม เปรี้ยว ก็เหมือนข้าวหมก แต่จะเป็นฮาลาลนะทุกคน จะมีความเปรี้ยว อืม รวมๆแล้วอร่อยอยู่ จะต้องให้ลูกๆชิม มันชิมได้นะ มันมัน มันมันเปรี้ยวๆ อร่อยนะ แปลกแต่ไม่ได้ดูแย่ ชิมไหม เขาจะห่อ ม้วนๆ แต่จะมีความเปรี้ยวเยอะ แต่ถ้าตัดความเปรี้ยวออกก็ฟิลเหมือน ข้าวต้มหมูอ่ะ ที่แบบเขาใส่สามชั้นข้างใน แต่อันนี้จะเป็นเนื้อนะคะ อืม เห็นไหม ข้าวนิดนึง ไม่โฟกัส แต่ก็ส่วนมากก็จะเป็น ใบองุ่น อร่อยทุกคน ไม่ได้แย่ อร่อย แล้วก็ไม่ได้ผิดหวัง <laughs> หามาทานดูนะคะเพื่อนๆ แปลกใหม่แต่อร่อยค่ะ แนะนำเลยค่ะ